สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้วันที่ 31 วันพระนะคะ วันนี้วันพระวันที่ 31 สิงหาคม พศ 64 นะคะ วันพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันที่จะมี โชคลาภกันนะคะ หลายๆท่านก็มีเลขไว้ในใจนะคะ ก็ FC ก็บอกว่าพี่สาวดำ ช่วยทำไอ้สูตร3ตัวคือเอาเลขของ พ่อปู่แม่ย่าในสวนธรรมมาจับเป็น3ตัวให้หน่อยจ้า นะคะ คือก็อย่างว่านะก็ต่างจิตต่างใจคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี นะคะ แต่ถ้าคนที่จะชอบตรงกันก็คือคนที่จะชอบเลข ออกตัวไหนออกตัวเดียวให้หางเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ <laughs> มันก็หายากนะคะ นานๆทีจะเจอสักครั้งหนึ่งเนาะเหมือนที่เราเจอที่พ่อปู่ศรีสุโธให้803อ่ะแล้วมันออก038นั่นแหละกันนั่นแหละคือเรียกว่าให้หางเดียวถูกเลยนะก็คือให้หางเดียวเลข3ตัว งวดนี้อย่าลืมนะคะท่านให้860อย่าลืมว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะคะ860หรือ890อย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมหาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า ปกติมันจะเคยเป็นแบบนั้นน่ะมันจะเคยเป็นกลับหัวกลับหางเนี่ยเนาะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้ คุณแม่ก็จะ ทำให้นะคะ ค่ะ ทำสูตร3ตัวให้คือคนที่ชอบก็ดูค่ะคนที่ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ค่ะเพราะว่าแต่ละทิศแต่ละทางแต่ละช่องแต่ละคนก็ให้เยอะแยะมากมายกันทั้งนั้นแหละค่ะแต่ทีนี้ให้ท่านพิจารณาดูว่ามันขึ้นอยู่กับดวง และบุญวาสนาของเราค่ะ เมื่อถึง บุญภาวาสนานำส่งของเรายังไม่มาถึงอ่ะ ต่อให้ท่านซื้อ99ตัว ก็บอกว่าเยอะแต่ไอ้เหลือตัวเดียวที่ท่านไม่ชอบเลยเนี่ยก็คือ00อย่างเงี้ยแต่ดันไปออกตัวที่ท่านไม่ชอบ00นั่นแหละค่ะ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะบางครั้งก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น <laughs> คือซื้อจะเป็นยิ่งกว่าหางว่าวอีก ไอ้ตัวนี้ไม่ชอบตัวนั้นก็ไม่เอา คือตัวที่มันจะออกนั่นแหละเราจะไม่ชอบเลยสาวดำก็เคยเจอมาเหมือนกันนั่นนี่แหละค่ะถึงได้เป็นที่มาของการที่ สาวดำยึดหลักธรรมะ นะคะ สาวดำยึดความเป็นจริง นะคะ คือมันเป็นเรื่องจริงและมันก็จริงๆด้วย นะคะ ขอให้ท่าน พิจารณานะคะขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและขอให้ท่านใช้สติปัญญาอันเป็นเลิศของท่าน ใช้ให้มีสตินะคะ เราต้องอธิษฐานจิตเลยบอกว่าถ้าบุญวาสนาลูกมีบุญวาสนาลูกมาถึงขอให้ช่วยลูกขอให้ช่วยลูกด้วยเถิดวันนี้ขอให้ลูกถูกซื้อเลยค่ะไม่เกิน3หาง ถ้าไม่ถูกก็แสดงว่าบุญวาสนาเรายังไม่มายังไม่ถึง นะคะ ไม่ใช่ว่าตัวนั้นก็จะซื้อตัวนั้นก็ซื้อตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก็ ไอ้นั่นไปหมด นะคะพอเวลาไม่ถูกมามันก็ ลำบากนะคะลำบาก และยิ่งทุกวันนี้ยิ่งโควิด ไปไหนมาไหนไม่ได้คนลำบากอดอยากกันเยอะท่านผู้ชม คนลำบากก็เยอะคนอดอยากก็เยอะโอ้ยเมื่อวานนี้จะเล่าเรื่องจริงให้ฟัง สาวดำก็ได้ ไปขุดกล้วยต้นกล้วยนะคะไปขยายกล้วยจากสวนธรรมนั่นแหละค่ะคือเอามาปลูกที่ถนนสายนั้นแหละสายของสวนธรรมนั่นแหละคือปลูกให้ตลอดนะคะ ก็4 5 6 คนเมื่อวานเนี่ยค่ะ นะคะ4 5 6 คนเลยท่านผู้ชม ฝนก็มาลมก็มาโอ้ยไม่รู้ว่าดวงดีมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะฝนมันจะไปปล่อยพอปลูกเสร็จ เทบักน้อยบักใหญ่เหมือนกับวันที่ปลูกต้นหมากนั่นแหละ นั่นเห็นไหมคะนั่นก็คือเนี่ยเห็นไหมว่า ทำไมเรา ปลูกของเนี่ยถ้าเวลาปลูกเสร็จฝนตกใส่เนี่ยมันจะติดดีมากนะคะติดทุกต้นนะคะแล้วก็ เป็นสัญญาณที่ดี <coughs> ขอโทษจ้ะ แล้วก็ <coughs> อย่าลืมนะคะว่า ตัวเลขท่านดูได้ค่ะ ท่านดูไปดูให้เพลินๆไปค่ะ นะคะแต่อย่าไปปักใจตัวนั้นก็เอาตัวนี้ก็เอา ท่านก็จะซื้อจนหนุดเกลี้ยงกระเป๋าค่ะ ขนาดเกลี้ยงกระเป๋าแล้วยังเซ็นเขาต่ออีก ขนาดนั้นก็ยังไม่ถูกนั่นคือบุญเรายังไม่มี ถามสาวดำนะคะส่วนตัวสาวดำเลยนะคะ ส่วนตัวสาวดำสาวดำชอบเลข พ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ แล้วก็ชอบเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ เนี่ยนะครับมันเลขมันจะ มันมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ เลขงวดนี้สาวดำคิดว่าน่าจะออกขั้นเทพ ขั้นสองเลขชุดสองรองขั้นเทพ เลขขั้นเทพสาวดำนี่ก็คือขั้นเทพนี่ชุดที่หนึ่งก็คือสุดยอด แต่ทีนี้เลข ชุดสองรองขั้นเทพ นะคะ มันมี20หางค่ะ นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่า สาวดำจะจับสลับ นะคะคือจับสลับก็มีอยู่แล้วเลขพ่อปู่ศรีสุโธก็มี0มี1มี5คือท่านให้เลขล่าง15เลขบน8 6 0นะคะ ค่ะ สาวดำก็จะลองจับดูนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะจับให้ สำหรับ FC ที่ต้องการอยากจะเห็นอยากจะดูเพราะงวดที่แล้วสาวดำทำ3สูตรเข้าทั้ง3สูตรเลยก็คือจับเลขในสวนธรรมนั่นแหละค่ะ คือเลขมันมีเลขพ่อปู่โอเล่หมายถึงอันนี้หมายถึงงวดที่ผ่านมานะมันมี178แล้วสาวดำเอา8มาใส่ นะคะ แล้วก็เอาเลขพ่อปู่เราใส่เลขพ่อปู่เราก็มี7นะคะงวดที่ผ่านมาน่ะ ก็คือเลขล่างท่านให้17เลขบนท่านให้503ไง มันก็เลยกลายเป็นถูกทั้งสามสูตร นะคะแต่ว่าหลายๆท่านก็คงจะไม่ได้ซื้อไม่ได้หากันแหละ เพราะว่าบางคนก็จมว่าเยอะ มันเยอะแต่ถ้ามันถูกเนี่ยมันก็ดีมากเลยนะคะ มันเยอะเนี่ยมันก็คุ้มอะค่ะ20หางอะ35หางก็คุ้มจ้ะเราซื้อในไอ้เว็บอะนะคะเดี๋ยวนี้ก็ ดิ้นรนกันไปกับท่านผู้ชมสาวดำก็อยากจะมาพูดเตือนสติท่านว่า ไม่ว่าท่านจะดูที่ไหนก็แล้วแต่ ให้ตั้งสติว่าถ้าดวงบุญวาสนาเรามาน่ะเราซื้อ2ตัวตัวเดียวก็ถูกค่ะให้คิดอย่างนั้นนี่เรียกว่าเป็นการเสี่ยงโชคนะคะ เลขที่สวนธรรมสาวดำงวดนี้สาวดำว่าจะต้องมี3ตัวแน่นอนค่ะ เพราะว่า พระอาจารย์ก็ฝันดี พ่อปู่โอเล่ก็ฝันดีนะคะเมื่อวานนี้ท่านมานั่งคุยกันพ่อปู่โอเล่ก็ฝันดี สาวดำก็ฝันดีแหม ก็คิดว่าน่าจะมาอยู่ค่ะ3ตัวน่ะเลขที่สวนธรรมนะคะ แต่ว่า งวดนี้ จะไม่ทิ้ง สาวดำก็จะ ซื้อขั้นเทพนะคะ จะซื้อขั้นเทพ กับซื้อชุด2รองขั้นเทพ จับมาสลับกันนะคะ ดูว่าจะเข้าไหมนะคะไม่ลองก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองนะคะ เราลองเราถึงจะรู้ค่ะว่า2รองขั้นเทพโอเคไหม นะคะ แต่ทีนี้ว่ามันมี20หางค่ะ เพราะว่าพอสาวดำจับมาสลับกันเผลอๆมันก็เข้าทั้ง2สูตรค่ะเข้าทั้งสูตรขั้นเทพและเข้าทั้งสูตร2รองขั้นเทพนะคะ แต่ทีนี้สำคัญว่าคนเรามันก็นานาจิตตังเนาะมีคนชอบกับคนไม่ชอบ มีคนเห็นด้วยกับคนไม่เห็นด้วยเนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของคนเราเนาะก็ไม่ว่ากันค่ะท่านจะว่าอะไรยังไงสาวดำ ก็ ไม่เคยไป ต่อล้อต่อเถียงหรือโกรธท่านหรืออะไรท่านเนี่ยสาวดำเฉยๆนะคะ ก็มีแต่ตั้งใจอยากจะให้ FC ถูกนั่นแหละค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะจำไว้นะคะ อย่าไปซื้อหมดนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงนี่ก็หมายถึงว่าอย่างสาวดำทำเป็นชุดสูตร20ตัวเนี่ยอันนี้คือมันเป็นชุด ก็บอกอยู่แล้วว่าสูตร ชุดสูตร3ตัว20หางเขาก็เขียนไว้อยู่แล้วสาวดำก็บอกอยู่แล้วอันนี้คือท่านจะเจาะซื้อตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรเลขชุด ถ้าท่านซื้อตัวสมมุติตัวละ5บาทเนี่ย ตัวละ5บาท ตัวละ5บาทคูณ6มันก็เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ มันก็เป็นเงิน 1,100 บาท ถูกมันก็ได้ 4,500 นะมันก็คุ้มใช่ไหม ถ้า10 บาทมันก็ได้ 8,500 ถูกมันก็คุ้มเราคิดอย่างนั้นนะคะ เราอย่าไปบ่นว่าหลายตัวแต่ที่แล้วไอ้ที่คุณซื้อ ตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีก็ซื้อเป็นหางว่าวน่ะแต่ไม่ถูกล่ะเพราะซื้อแบบตามใจชอบแต่ไม่มีสูตร แต่ถ้าซื้อเลขสูตรเนี่ยมันจะมี เปอร์เซ็นต์เยอะกว่ากันนะคะลอตเตอรี่เราก็ซื้อเสี่ยงไว้อันนั้นไม่ได้บอกให้ซื้อทุกตัวนะคะ20หางเนี่ยลอตเตอรี่ นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะซื้ออย่างอื่นอันนี้ก็ขอบอกว่าต้องซื้อหมดเป็นชุดมาเพราะมันเป็นชุดนะคะ พอเลขก็จะจับ สลับ ไขว้กันหน้าหลังซ้ายขวาเงี้ยมันจะต้อง เป็น20หางเนี่ยเราก็ต้องซื้อเรียกว่าเลขสูตรเนี่ยต้องเอาตามนั้น เนาะ สาวดำก็บอกแฟนคลับนะคะด้วยความเป็นห่วงว่าใครชอบลองจะซื้อสูตรดูก็ซื้อแต่ไม่ลองเราก็ไม่ต้องซื้อก็เท่านั้นเองค่ะ แต่ก็อย่าไปด่าไปว่ากันหรือไป นั่นใจเขาใจเรานะคะเอาใจเขาใส่ใจเราเอาใจเราใส่ใจเขาคือเราไม่ว่าเขาเราไม่ว่าเขาทำให้เรา ลงมาเป็นแนวทาง ชอบเราก็ซื้อไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อ เราจะเอาแคปไปดูเราก็ดูได้ว่างวดนี้เข้าไหมเนี่ย งวดนี้เข้าไหมงวดเมื่อกี้นี่เข้าทั้ง3ชุด3สูตรสาวดำก็ถ่ายลงให้เห็นชัดเจนยกเว้นคนที่ไม่ดูคลิปสาวดำนะคะถึงไม่เห็นนะคะ เพราะสาวดำทำอะไรสาวดำก็จะมีหลักฐานชัดเจนทุกอย่างทุกเรื่องค่ะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความบริสุทธิ์ใจแสดงออกถึงความ ไว้ใจได้ไว้เนื้อเชื่อใจได้สาวดำจะเป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปต้องมีหลักฐานและที่ทำไปก็ต้องมีหลักฐาน สาวดำทำไว้3สูตรมันก็เข้าหมดทั้ง3สูตรนะงวดเมื่อกี้เนี่ย นะคะแต่มันจะเข้าตรงหรือเข้าโต๊ดนั่นไม่ทราบแต่มันเข้านะคะก็คือของสาวดำบางตัวก็จะเป็น705บางตัวก็จะเป็น507อย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ว่าขอให้มันมี3ตัวนี้ก็ถือว่าเข้าใช่ไหมคะ ก็อย่างนั้นแหละค่ะ สาวดำก็เลยบอกแฟนคลับว่า มาพิจารณาแล้วเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเราจะนั่น เราก็ต้อง คิดให้ดีนะคะ ขอทุกๆท่านมีโชคมีลาภค่ะสาวดำ รัก FC ทุกคนนะคะ คิดถึงและเป็นห่วงทุกคนค่ะ เรามาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสวนธรรมแห่งนี้ให้สำเร็จนะคะ ภาวนาให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภสาธุสาธุสาธุจ้า